ไก่สไปซี่ ไม่ใช่แล้วเนี่ย
อร่อยไหมครับโย
ครับ พี่พี่วิงแซบวิงแซบ
หนึ่งสองสาม
โคตรหล่อครับสวัสดีครับ
อุ้ยกล้องจ่ออย่างนี้ตายแล้ว
โอ้หนักเลย
เรียบร้อย พี่ดีม
ได้ยินกันนะครับ ก็ก่อนอื่นสวัสดีนะครับทุกคน ยินดีต้อนรับครับ ผมชื่อประพันธ์ชื่อเล่นชื่อพี่ตั้นนะเป็น
ตอนนี้ครับทุกคนมองกล้องครับยิ้มครับหนึ่งสองสามอีกทีครับผมหนึ่งสองสามพร้อมครับหนึ่งสองสามอีกทีหนึ่ง ขอบคุณ